สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทพทาโรอีกครั้งนะคะ ตามที่เราทราบกันแล้วว่าไม้เทพทาโรเป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดพังงา แล้วก็มีการใช้เป็นยาสมุนไพรมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช น้ำมันหอมระเหยเทพทาโรนะคะ จะเป็นน้ำมันที่มีสีเหลือง สีแบบนี้เลยค่ะ เหลืองเล็กน้อยนะคะ จากภูมิปัญญาของพระอาจารย์วิชาญที่มีการเอาไปใช้เป็นยาแก้ปวด ยาแก้แมลงสัตว์กัดต่อย ยาทาแก้ปวดเมื่อย ตรงนี้ค่ะ มันก็มีงานวิจัยรับรองนะคะว่ามันใช้ได้จริงค่ะ เนื่องจากว่าเอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยไปทดลองกับเชื้อราที่ผิวหนังก็สามารถฆ่าเชื้อราที่ผิวหนังได้ดี เอาไปทดสอบกับฤทธิ์การฆ่าเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด ก็พบว่ามีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเอาไปทดสอบฤทธิ์การต้านการอักเสบ ก็มีฤทธิ์ที่จะลดการอักเสบลงได้ มันก็เลยจะสอดคล้องกับภูมิปัญญาของพระอาจารย์ที่บอกว่าสามารถลดอาการปวดได้ เนื่องจากว่ามันมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ก็จะทำให้แผลที่อักเสบเนี่ยเมื่อเราทานเนี้ยเข้าไป แผลก็จะอักเสบน้อยลง ก็จะทำให้ปวดน้อยลงได้ หรือการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังเนี่ย การที่เราถูกแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยจะมีเชื้อแบคทีเรียพ่วงมาด้วย มันก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ก็จะทำให้แผลหายได้เร็วขึ้น ส่วนการลดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆนั้น เนื่องจากมันมีมันมีสารเคมีตัวหนึ่งที่สามารถลดอาการปวดเมื่อยได้ จึงทำให้เทพทาโรเนี่ยมีสรรพคุณในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะแมลงสัตว์กัดต่อย แก้ปวดเมื่อย ลดการอักเสบได้ค่ะ อันนี้มีงานวิจัยยืนยันจริงๆเลยนะคะ ทางเทพทาก็เลยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เทพทาโรบามนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปใช้ทาแก้ปวดเมื่อยได้ ทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ หรือแม้กระทั่ง เอ่อ เส้นเอ็น นิ้วล็อกต่างๆนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำพร้อมกับนวดเล็กน้อยก็จะทำให้ผ่อนคลายได้มากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเทพทาโรอีกครั้งนะคะ ตามที่เราทราบกันแล้วว่าไม้เทพทาโรเป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดพังงา แล้วก็มีการใช้เป็นยาสมุนไพรมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช น้ำมันหอมระเหยเทพทาโรนะคะ จะเป็นน้ำมันที่มีสีเหลือง สีแบบนี้เลยค่ะ เหลืองเล็กน้อยนะคะ จากภูมิปัญญาของพระอาจารย์วิชาญที่มีการเอาไปใช้เป็นยาแก้ปวด ยาแก้แมลงสัตว์กัดต่อย ยาทาแก้ปวดเมื่อย ตรงนี้ค่ะ มันก็มีงานวิจัยรับรองนะคะว่ามันใช้ได้จริงค่ะ เนื่องจากว่าเอาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยไปทดลองกับ เชื้อราที่ผิวหนังก็สามารถฆ่าเชื้อราที่ผิวหนังได้ดี เอาไปทดสอบกับฤทธิ์การฆ่าเชื้อแบคทีเรียหลายชนิด ก็พบว่ามีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเอาไปทดสอบฤทธิ์การต้านการอักเสบ ก็มีฤทธิ์ที่จะลดการอักเสบลงได้ มันก็เลยจะสอดคล้องกับภูมิปัญญาของพระอาจารย์ที่บอกว่าสามารถลดอาการปวดได้ เนื่องจากว่ามันมีลดต้านการอักเสบ ก็จะทำให้แผลที่อักเสบเนี่ยเมื่อเราทานเนี้ยเข้าไป แผลก็จะอักเสบน้อยลง ก็จะทำให้ ปวดน้อยลงได้ หรือการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังเนี่ย การที่เราถูกแมลงสัตว์กัดต่อยเนี่ยจะมีเชื้อแบคทีเรียพ่วงมาด้วย มันก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ ก็จะทำให้แผลหายได้เร็วขึ้น ส่วนการลดอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆนั้น เนื่องจากมันมีมันมีสารเคมีตัวหนึ่งที่สามารถลดอาการปวดเมื่อยได้ จึงทำให้เทพทาโรเนี่ยมีสรรพคุณในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะแมลงสัตว์กัดต่อย แก้ปวดเมื่อย ลดการอักเสบได้ค่ะ อันนี้มีงานวิจัยยืนยันจริงๆเลยนะคะ ทางเทพทาก็เลยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์เทพทาโรบามนะคะ ซึ่งสามารถเอาไปใช้ทาแก้ปวดเมื่อยได้ ทาแก้แมลงสัตว์กัดต่อยได้ หรือแม้กระทั่ง เอ่อเส้นเอ็น นิ้วล็อกต่างๆนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำพร้อมกับนวดเล็กน้อยก็จะทำให้ ผ่อนคลายได้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ วันนี้นะคะกิฟก็มีสิ่งดีๆมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ก็คือตัว เทพทาบาม เทพทาโรบาม บามสูตรพิเศษ ผสม เทพทาโร ไม้มงคล ไม้หอมระเหยของไทยค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าบาล์มตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างนะคะ บาล์มตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตั้งแต่เรื่องของเอ่อขั้นตอนการผลิตนะคะ เพราะว่าบาล์มตัวนี้ มีการใส่ส่วนผสมของน้ำมันหอมระเหยเทพทาโรที่มีการกลั่นอย่างดีแล้วก็ควบคุมการผลิตนะคะ เพื่อทำให้ได้ส่วนผสมของเอ่อสารออกฤทธิ์เนี่ยมากที่สุด นะคะ แล้วก็อย่างที่สองคือด้วยส่วนผสมเองเนี่ยเราเนี่ยคัดเลือกส่วนผสมที่มีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอมระเหยเทพทาโรเอง กานพลูอบเชย และอื่นๆ ซึ่งจากสองสูตรนี้ทำให้ตัวเทพทาบามเนี่ยได้อนุสิทธิบัตรเรื่องของสูตรนะคะ การผลิตที่ไม่เหมือนของบาล์มและยาหม่องทั่วไปในท้องตลาดค่ะ และจากความพิเศษนี้เองทำให้ตัวเทพทาบามเนี่ยมีคุณสมบัติออกฤทธิ์ ทรี in วัน เลยนะคะ จากส่วนผสมแล้วก็จากเรื่องของอาสูตรตำรับที่ใส่ลงไป อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการบรรเทาอาการปวด บรรเทาอาการปวดได้ตั้งแต่การปวดไมเกรนนะคะ ปวดคอบ่าไหล่นะคะ ปวดหลังนะคะ หรือว่าปวดการกระดูกกดทับเส้นประสาท ปวดรองช้ำนะคะ หรือรวมถึงการปวดเมื่อยหลังจากการออกกำลังกายนะคะ และกระทั่งนิ้วล็อกเองนะคะ จากการใช้ใช้ข้อมือหนักมากนะคะ ตัวเทพทาบามเนี่ยก็สามารถช่วยได้ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ เอ่อ เรื่องของการบรรเทาพิษแมลงสัตว์กัดต่อย หลังจากโดนยุงกัดนะคะ ทาเทพทาบามทันทีเลย ก็จะลดอาการคัน แล้วก็ลดอาการบวมของตรงที่ยุงกัดได้ ทำให้เราไม่เกา แล้วก็ไม่ทิ้งรอยแผลเป็น ซึ่งตัวเนี้ยผู้ที่เคยใช้เนี่ยบอกว่ามีประสิทธิภาพดีแล้วก็ชอบมากเลย อย่างที่สามนะคะ ด้วยส่วนผสมที่ใส่ไปมีน้ำมันหอมระเหย คุณภาพดีของตัวเทพทาโรนะคะ แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะ ทำให้ตัวเทพทาบามตัวนี้นะคะ มีกลิ่นที่หอมสดชื่นเฉพาะตัวไม่เหมือนใครในท้องตลาดแล้วก็ไม่แก่ด้วยค่ะ ทรี in วัน ในหนึ่งขวดนะคะ คุ้มค่ามาก แล้วก็ขอลองเปิดดมเป็นตัวอย่างเลยนะคะ ใช้เองเหมือนกันค่ะ แล้วก็ชอบใช้ด้วย เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะ ด้วยวัตถุดิบที่ดี แล้วก็ด้วยส่วนผสมที่ดีนะคะ ลงมาผสมกันเป็นหนึ่งกระปุกนี้นะคะ เมื่อลองทาเนี่ยจะเห็นว่าตัวบาล์มเนี่ยซึมเร็วมาก แล้วก็บาล์มเนี่ยเนื้อนุ่มนะคะ พอนวดนวดไปเนี่ยได้ความรู้สึกเย็นแล้วก็หอมด้วย ที่สำคัญเลยเนี่ยเป็นคนวัยทำงานค่ะ เวลามีอาการปวดเมื่อยหรือปวดหัวเนี่ยพกมาทานะคะ ด้วยบาล์มเนื้อบาล์มเองเนี่ยอ่อนโยนแล้วก็มีสีขาวเลยไม่ทำให้เลอะเสื้อผ้าค่ะก็อยากจะฝากบาล์มคุณภาพดีนะคะฝีมือคนไทยแล้วก็เป็นบาล์มที่ได้จากสมุนไพรไทยนะคะแล้วก็ภูมิปัญญาไทยจนได้รับอนุสิทธิบัตรนะคะสูตรเดียวในประเทศไทยนะคะเทพทาเทพทาโรบาล์มค่ะฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ